โอเคนะครับ นี่ก็เป็นโจทย์ ไอ โอ ที อีกข้อหนึ่งนะครับนะอ่ามาดูนะครับ วี ศูนย์ นะครับนะก็วางอุปกรณ์ตามนี้เลย วี ศูนย์ นะครับ select mode เป็นเอ่อ auto กับ manual นะครับนะ วี หนึ่ง ก็เป็นตัวเปิดปิดปั๊มนะครับนะแบบ manual นะครับนะกดเปิดนะครับกดอีกทีนึงปิดนะครับเป็นปั๊มแบบ manual อ่ามีตัวตั้งเวลานะครับนะอ่านี่ วี สอง เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ก็คือว่าสามารถตั้งเวลาได้ว่าจะเปิดปั๊มนานเท่าไหร่นะครับนะอาจจะศูนย์ถึงสิบ นาทีนะครับ ตั้งไว้ สไลด์ตัวที่ สาม นะครับ เป็นตัวเซตความชื้น humidity นะครับนะซึ่งจะต้องอ่านมาจาก ดี เอช ที อ่าหนึ่งหนึ่งนะครับนะอ่าเซตได้ว่าความชื้นเท่าไหร่นะครับนะอ่า set light นะครับ set light ตรงนี้ก็สามารถตั้งได้ว่าค่าแสงเท่าไหร่นะครับตัว set humidity นะครับนะก็จะมีเกจตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะโชว์เกจด้านล่างซ้ายนะครับ มุมล่างซ้ายโชว์เกจ humidity นะอ่าถ้าค่าความชื้นนะครับนะถ้าเกิดค่าความชื้นในอากาศมากนะครับนะมากกว่า set humidity ก็ปั๊มไม่ต้องทำงาน แต่ถ้าเกิดค่าความชื้นเนี่ยนะครับมันมีค่าน้อยกว่า set humidity นะถ้าความชื้นน้อยเองนะความชื้นน้อยกว่า set humidity ตัวนี้นะครับนะก็ให้ปั๊มเนี่ยทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ เช่นเดียวกันครับค่าแสงนะอ่าถ้าเกิดค่าแสงมันน้อยกว่าค่าที่ตั้งไว้นะครับ เกจอ่านแสงได้น้อยกว่าค่าที่ตั้งไว้ก็จะต้องสั่งให้ แอล อี ดี นะครับนะติดขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดค่าแสงที่เกจมันอ่านได้เนี่ยนะครับมีค่ามากกว่าค่าที่เซตไว้ ก็ให้ แอล อี ดี ดวงนี้ดับนะครับนะอ่าก็ตรงนี้เป็น status แอล อี ดี นะครับ เราก็ต่อ แอล อี ดี ของจริงด้วยนะครับ แล้วก็ให้มันโชว์ status บน ไอ โอ ที ตัวนี้ด้วย ปั๊มก็เหมือนกันนะครับนะถ้าเกิดสั่งปั๊ม on เนี่ยนะครับนะก็ต้องมีไฟ status ตรงนี้ติดด้วยนะครับ สั่งปั๊ม off ก็ไฟตรงนี้ก็ดับไปด้วยนะครับนะอ่าซึ่งนะเอาก็อาจจะสั่งจากตัวนี้แหละนะครับนะ on off จากปั๊มตัวนี้อ่าคราวนี้ถ้าเป็นเอ่อเมื่อกี้เป็นไอเป็น auto mode ใช่ไหมถ้าเป็น manual mode นะครับ manual mode ก็สามารถสั่ง on สั่ง off ได้นะครับนะโดยที่ไม่ต้องมาสนใจเลยนะครับนะสั่งปั๊ม on สั่งปั๊ม off ได้นะครับ แต่ว่าเวลาในการ ปั๊มทำงานก็ขึ้นอยู่กับ set time ตรงนี้นะครับ ว่าตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ นะครับนะอ่า นะ อาจจะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถสั่ง on off ปั๊มได้ถ้าเกิดมันอยู่ในโหมด manual นะครับนะจะสั่งจากสวิตช์มา หรือจะสั่งจาก ปั๊มตัวนี้มาก็ได้ นะครับนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ